แต่เขาว่าไปได้จี
เดี๋ยวลุ่นท่านี้จะข้าวก่อน
ว้า
ว้าว
ว
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวนี่เว้
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยอีหลีอีหลีโอ้
ย โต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 
คุ้มค่าคุ้มค่าโอลิก คุ้มค่าคุ้มค่าโอ้ยลุ่นเยอะเองพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่อยู่หลาย
สี่ใช่ไหม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
เสียงในฟิล์มครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีตอนสีสวยจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้
เอาเดี๋ยว
บ่แม่นเขาค่ายพักเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ยขนอุปกรณ์แต่ว่าหีบปลาแต่มันบักฮุ้งบักหอยครับพี่น้องจัดไป
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
เอา
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
จัดไปครับพี่น้องมื้อนี้
บอลืมตัว
ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิไปสังกัดอยู่หม่องใดครับสิไปลงน้ำลงทาหม่องใดก็จังลุ้นกันอีกทีนึงครับพี่น้องมื้อนี้
เตรียมพร้อม
ที่ว่าไปไกลไปไกลครับพี่น้องพุ่น
เสบียงพี่น้องเสบียง
บักพริก
ครบยางเสบียง
ครบทางอีหยังนั่นก้นอีหยังคือเป็นสีดำๆนี่แหม
คนใดมาเปิด เนี่ย
นั่นละ
กล้วย
กล้วยติ
เมียนนั่นนี่นั่นนี่
เอาปลาตัวเอาไปหอดเขี้ยอีหลีตัวนี้
พี่น้องนั่น
กล้วยมาแต่เมืองเลย
กล้วยยัง แต่เบิ่งเลยใส่ของข่อยเบิ่งกันน่ะ
เอา
ซิม
ชิมเบิ่ง
นี่
โอ้ปุ่นไปเอาเคียปุ่นมานำแน่
หวานหรือบ่หวาน
พี่น้อง
ของข่อยใส่รถ
เอาไปหลายเกียรเลยเถอะ
เอาละ
สิบ่ไปหาจริงๆเอาไปพร้อม
นี่
มาหอดแล้วก็ว่านอน
ผมอยู่ทิวทัศน์ที่
ก็สิว่าจั่งซั้น
ครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ พาทีมงานมาเลาะเบิ่งเล่นน้ำเล่นท่าไปหันแน่นี่แน่มันก็ฮ้อนแดดเนาะ มาส้มหัวส้มสวนพานางมโนรามาเล่นน้ำมันสิพ่อสีทนบ่ตะละวังหัน สีทนมาซอมึงโอ้ยกูบ่เอาดอกมันเป็นจังซี่
บ่ได้ดอก มโนลามโนลา
เฮ้ย เฮ้ยมโนรานี่ว่าเป็นผู้ให้จัง
มาที่ต้น
เที่ยวกล้วยไหม อากาศคือเย็นเป็นแต่นอนเว้นเถอะ
เอาที่ละ
นอนซะทีล่ะเดี๋ยวไป
บ้านเว้นก่อนพี่น้อง
ขอนอนจะ
ตึกปลามาสู้กิน
ขอนอนจะเข้ากันดอก
นอนจะตื่นกันเด้อ
ยันสีต้นมาตื่นนั่งมโนรานี่มา
ได้เวลาแล้วเด้อจ้ะ มาตึกป่ามาบ้านแหน้ำกันเด้อพี่น้อง เนี่ยมันสิง
มีผู้ลงเด้อ
กับบ้าวปุ๋ย มาลงติ
ใส่เสียกันอะไรอยู่ในถุงเดี๋ยวมาบ่
บ้าวปุ๋ยบ้านเด้อจ้ะมันนี่
อู้อยู่
ว่าแม่นถือปลาใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่ก้อนหินบ่น้ำก็เลิกกันนี่ดิ
ถือหยัง
เหอะ
โยโย่ย้อนเบิ่ง
แม่นเหอะว่ะ
โอ้เลิกเลิก
เลิกคักติ
เลิกเลิกต้องหาใหม่ละห้อง
ถึงน้ำกันพี่น้อง
ตึกตักตึกตักอยู่ในตัวเล็กนี่
ติดโขดหินจ้ะ มีหยังบ่
งามไหม
โอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยอีหลีอีหลีโอ้
โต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 
คุ้มค่าคุ้มค่าโอลิก คุ้มค่าคุ้มค่าโอ้ยลุ่นเยอะเองพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่อยู่ล่ะเอ้ย
สี่ใช่ไหม ครั้งแรกก็มาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
สมคุ้มค่าเปียกอยู่ดอก
คุ้มค่าอยู่
ปลาตองปลาหยังก่อน
เอาถุง
ปลาขาวปลาตอง
ปลาตองกับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตีนั่น
แมนโอ้โตนบ่อนนี่หนีไหม ว่ามันซ้ำเล็กหน่อยบ่อนบัวหมดไหม
พี่น้อง วางหันมันติดก้อนหิน
คิดโคตรดี
โอ้ยไปเก็บ
เอา โอ
พี่น้อง้
ย
ขอโทษน้องโอ้ยอย่าไปอย่ากินอย่า
โอ้ยเนาะ
หนึ่งตัว
ไป น้อง
โอ้ยเนาะ นางมโนราตกน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยตกน้ำ
คือบ่ว่า
โอ้ยเอา
อยู่ในหนองอยู่เฉยว่าเจ้าของตกหนองอยู่ โอ้มีรุ่นอยู่เด้เนาะ
โอ้ยพี่น้องมันแล้ว
โอ้เดี๋ยวเฮาเฮียยังคือ เฮาเนี่ยโยนปุ่มบ่ดี
มาเด้อป้าปุ๋ย โอ้ย ได้สองตัวจะมาตากล้องตกหนองพี่น้อง ตกน้ำเปียกมันยอด เอาเดี๋ยว
บ่ตึกรถ
พี่น้องมานี่ โอ้พี่น้อง
ปุ๋ยบ่ก่อไว้คือปูสิ
เออ
โอ้เอา
เนี่ยแหม่โอ้ผมบังบ้าปุ๋ยได้อบ่ดีพี่น้อง
ของบ้าปุ๋ยพี่น้อง
ไปเบิ่งบ่าวปุ๋ยเด้อพี่น้องมันนี่รุ่น
จับตาเบิ่งนี่ดิ
แอบออกเบิ่งดีๆเอาแตะบาหยังแหน่ให้ได้จับซอยแม่วสินยาวละนงละนางอยู่พุ่น
จับเกี่ยวไปให้เนี่ย
เอาไว้ไกลๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปน้ำกันได้
เอาไปไกลๆ
เอาเอื้อ
เออ โอ้
ไม่
เอาอยู่สำนีก็เอาละ
ติดจะเป็นสเต็ปว่าเด้ละบ้านไปแล้วของคำแอล คันบ่คำนี่แสดงว่าบ่แม่นบ้าปุ๋ย
ร อรุ่นพี่น้องรอรุ่น
ของปลอม
ไปรุ่นลุงรุ่นก่อน
เดี๋ยวให้ผมเข้าก่อน
วางสันติตึกมักไว้ก่อนติ
ผมกดหมดแล้วจังเอาขึ้น
มารุ่นพี่น้อง
ไม่
โอ้ยก้อนหิน
รุ่นกัน
รุ่นกันรุ่นกัน
รุ่นเทละอัน
แต่ว่าตากล้องบ่ไปทางหนองดอกเด้อบัดนี้
เอาลงหัน
<laughs> ตกว่าสิบ่ลงน้ำนะหมู่อ๋อ
หยัง
ยังไง
อยู่บ่เนาะ
ฮะ
อยู่อย่าวางสั่น
ตึกๆเลยอยู่นี่ไหม
อยู่
ขอเฝ้าเด้อพวกเรา คำแพง ขอเฝ้าขอเฝ้าขอเฝ้า
โอ้ยนั่นติดแล้วติด
อันนี้
โอ้
แล้วติดแล้ว
ย
โอ้
มัน
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาใกล้ๆ
มามามา มาแล้วมาแล้ว
ตกน้ำอีกเด้อ
มีอีกบ่
โอ้เขาเฝ้าเลย
<laughs> ตัวเดียว
โอ้ยนี่ตัวเดียวก็ดี
เออตัวเดียวก็ถือว่าหมานพี่น้อง
ฮะ
ได้รุ่นน้ำบาปุ๋ย
ว่าน้องใหญ่น้ำไหล
ได้ปีนอยู่ดอกบัดนี้เฮา
กันถือกนี่แสดงว่าหมาน
รุ่นห้องบ้าปุ๋ยบัดนี้
น้องเผือบ่ได้แม่น้องอายันถอยหลังเส้น
โอ้ตัวอยู่นี่ตำตึกหลงเป็นปลาคอบุ
น้อง เอานั่น
เอา
ถอยหลังมาสิยันท้ายแม่น้องไผ่หลังหันตกเนาะ
นั่นสิตกอีกแล้วนะคอยว่า
<laughs>
ย่อคอยย่อไป
ทีมงานนั่งมโนราย่านน้ำพี่น้องเอ้ยมันของปลอม
โอ้ยจังสี่ล่ะ
ย่อไว้ย่อไป
แล้วล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ย่อ
เอาวันนี้เป็นรุ่นของบ้าปุ๋ยพี่น้อง
เบิ่งไอ้ปุ๋ยแบบนี้
มันเด้อบ้าปุ๋ย เด้อพี่น้องมันรุ่นน้ำกันปะนี่ เอามันยังบ้าปุ๋ยดำๆนั่น
ไม่
โอ้ยวานปลาคอขึ้นมา
ว่ามันปลาคอ
อ๋อมันเด้อ
ติดตักบ่
ตึกอยู่ห้องไม่
โอ้ย
เอา
เนาะ
เอา
เอาคนมา
ขึ้นมา
โอ้
นี่เด้
ย มาเบิ่งตัวของบ้าปุ๋ยแมวสิเราขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ถึงปลาซิวไว้ ได้ชั่วโมงแล้วเว้ยฮะ
โอ้
โอ้ย
ยน้องพี่น้องเอ้ย
เอาละแม่เลี้ยงเมียใหญ่ดอกกันปานนั้น
เอาเนี่ย
กระมัน
เอาเบิ้ง
เอ
อยู่
อ ได้คือเพิ่นละได้คือเพิ่นละ
คนน่ะ ถือฮอดบังไฟ
โอ้ได้คือเพิ่นละพี่น้อง
เอาปันได้อีก
คนฝีมือปานนั้นถือฮอดบังไฟแนะนำ
ถือฮอดบังไฟ
เอา มันอีกรอบ ตกสายอีกสักคน
มันถัง
ไปทั้งคนบ่
ทุกคนนี่แหนกัน
<laughs> เอาละหากินรอฟังล่ะบ้าปุ้ย
นี่ก็ถึงว่าไกลอยู่พี่
มันลุ่นน้ำกันอีกพี่น้องกัน
คือว่า
ตึกบ่ลงรุ่น
พอเดี๋ยวนี้ยังเงียบอยู่ ของงางไม่ผมของก้อนหิน มึงของหยา ของหยาบ่
ของเด่นน่ะ ของ นี่สูงๆนี่ล่ะ
โอ้ของงามไม่ ว่าไปอยู่ว่าปักเบ็ด
มันมาใส่อัน กุ้งบ่
ใส่กุ้งใส่ซิ่ว
ใส่กุ้ง
โอ้
ได้บ่ทางนั้นน่ะ
ตึกบ่
ฮะ โอ้ยตัวใหญ่ตัวน้อย คือทอเก่า
เขาบ่ไปได้ติ
เดี๋ยวลุ่นทางนี้จะข้ามก่อน
ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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  โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ในการเลยงานนี้ยังว่าแล้ว
โอ้
ปลาหยัง
มัน
ปลาตรอง
ปลาตองปลาตองตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
คนฝีมือเคยถือ
หนีจากไปหมด้
เอ ยเอาปลาปุ้ยเป็นไง
ก็ได้สองตัวอยู่ได้เฮ้น้ำเลย
โอ
โอ้
้ยล่ะใส่ล่ะ
เขาเฮ้ของใหญ่พี่
เนาะ
โอ
เลี้ยว
เอามาใส่กัน
้
พี่
เอามาให้เบิ่งกันน่ะ
โอ้ย
โอ
ติดอยู่สูงค่ะ
้
พี่น้อง
พูดได้หอดไหมขอบคุณ
โอ้
แล้วฮะ
ใส่ทางมาปุ๋ยเอามาเบิ่งกันน่ะ
สองตัว
เดี๋ยวหอนแม่ขอบคุณมัน
มาโมว่าไปเฮ่น้ำพะนะ
เนี่ยสองตัว
เอา
ของหน่อยเขาว่าไปเฮ้นำ
โอ้นั่นแหละแนวแซ่บอ่ะ ตัวนั่นละ เอานี่เด็ดแม่มันชิ้นนี่บ่แม่นบ่ นั่นสามเด้นั่นสาม
โอ้
สามตีโอ้นั่นเนี่ยสามตัว
ตัว สามตัวพุ่นเด้ล่ะโอ้หมันอยู่
ขนาดตามตัวก็ยังไปเฮ้นำอยู่ติ
นั่นเนี่ย
หมันอยู่หมันอยู่
แหตาน้อยพี่น้องมันก็ถือตัวทำนี่ล่ะ
แห แหที่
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 อันนั้นแหหางได้ถือตัวใหญ่
เอา
เอากดอันยายเนี่ยบัดนี้
มันมาถึงตั้งใหญ่ตั้งหน่อยติดแหที่
บ่
<laughs> มาสั่นติ
มันมาอยู่
ตัวใหญ่บ่อยู่ติ
มันแบบ
ตัว
ดินเขาเดียวมันออกนะ
ตัวใหญ่บ่เข้าเผา
อันโยนปุ่มบ่เด้พี่น้องมึงหั่น
พวกเขาคัง
ถือว่าใครอยู่พอดีบ่อนที่ซื้อหลักกันล่ะ
โยนปุ่มดอก
ก็เลยโยนปุ่ม
ปลามันออก
แม่นตอนโยนปุ่มก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องได้ท่านได้เบิ่งฟ้าว
เดี๋ยว เป่าไหลมันเป่าน้ำโยนปุ่มยันมูนี่ย่างไปก่อนยันปลาตื่นพะนะพี่น้องแม่น้องไอ้พะแลนน้ำกุน
ไหล แม่น ทีมงานว่ามันซ้อมทหาร ปานทหารสิออกรบพึบพึบไปรวดแม่นเนาะ การโยนปุ่มนี่ต้องค่อยๆยองมันไปเด้
ต้องจองไปติ
แม่นยองไปยองไปโยนไป
ได้ไหม
เดี๋ยวบัดรุ่นอีไทยพี่น้องเบิ่งไม่ถ่ายย้อนปุ่มจ้ะ
นี่ตัว
โอ้ จะเสร็จไปน้ำแหไหม มาปุ้ย ลุ่นน้ำจนไปแห้ง พี่น้อง
เออห้อยก้อนหินตัวนี้
ไปโยนปุ่มน้ำกันพี่น้อง โยนปุ่มแล้วจังบ้านพะนะลุงนุ่นว่า โยนปุ่มให้ปลาออก
รุ่นน้ำเบ้าปุ๋ยหรอก
อ๋อถ้ารุ่นบ้าปุ๋ยซะเดี๋ยวแม่น้องไอไปรุ่นทางนี้เด้อ ไปรุ่นนะบ้าปุ๋ยพี่น้อง เอาถือกยัง
ถือปลาขึ้นมูแล้วเว้ย
โอ้ย มันจะตัวใหญ่ๆเนาะ
ว้าย
<laughs>
ถ้าว่าของเลย
เอา
ว่ามันได้หลายก็ปูเหรอตีปุ้ย
ของยัง มาจับซอยแม่มันสินั่นน่ะ
ปุ้ย
ฮะ
มันได้หลายก็ปูเหรอตี
แม่นเห็นหลายตัวโอ้
หลายตัว
ของแล้วพี่น้อง
ของ
ลงไปเลือกไรล่ะ
ข้าแหอยู่ดอกจับแหไว้คันหมื่น
สีทนคือลงน้ำ
ของ
ลงไปหามโนล่า
ธรรมดา โนล่าเดี๋ยวลงน้ำ
กินนั่นย่านเนี่ย
มันโนลาตกน้ำแล้วพี่น้อง
ไปหามโนล่า ปาดพุ่นแม่บอนอยู่พุ่น
ไปลายกกลางน้องพุ่นน่ะ เอารุ่น
ไป
ไม่หลาย
ขึ้นไปว่าปุ๋ย
มาเป็นที่ของ
ได้ตัวใหญ่บ่าวปุ้ยได้แต่ฟ้อนอ้อมแหแน่แหม
ตอนเราบ่
นั่นตัวหนึง
นี่เด้ตัวที่สอง
โอ้หมานอยู่นั่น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 
โอ้ยหลายก็ไม่รุ่นแล้ว
นั่น
เดี๋ยวไหลเหรอล่ะ
หลายตัวแต่ว่ามันโอ้นั่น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 พี่น้อง
ว่าน่ะ ว่าน่ะแม่ไข่พร้อมมันนี่แหละมันธรรมดาดิ ว่าน่ะ
เอาให้มันขึ้นมาจากหนองกัน
ไอ้นายกิงนับตัวใส่กันโหลด
<laughs> พี่น้อง
นี่เห็นปะ
เอา
แน่น
โอ้
นี่เด้ได้อีกแล้วว่าตัว
โอ้ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยนับตัวใส่กันโหลดจังหวะเนาะ
เอาขึ้นมาหมดก่อนเปียงแม่มันสิน จะได้รุ่นว่าได้จักโต
สองแล้วล่ะ
<laughs> สอง
นี่ว่าพี่น้องเลย
นี่วะ
โอ้ยมาแล้ว
หมดแล้ววันนี้ไปรุ่นห้องลุงรุ่นก่อนพี่น้องวันนี้
ไปรุ่นพุ่นน้ำลุงรุ่นพุ่น แม่นบ่นั่น
ไป
ของ
บ่เขาคุมบ่หึ คือบ่ตึกบ่ตักปานใด
ตึกบ่
ย่ำเว้นแดนแดเนาะ ปกติมันสิเข้าช่วงเช้าๆกับตอนเขาแลงปุ่มปลานี่
ปลาเนี่ยกันย้อนปุ่ม
แม่นถือว่าเฮาโยนเขาสำนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่เด้ถือว่าหมานอยู่เด้
หมานอยู่แล้วเนาะ
เบาปุ๋ยได้โตแล้วบ่หั่นนี่
คือบ่ เอาปูได้สองเลยเด้
ขอโทษคือเก่งแท้
สามสาม
สามสี่แม่มันสินหัน
คือเงียบแท้ด้านนี้มีหยังบ่เนาะ
ก็เงียบเถอะ
นั่นดิ
โอ้
นั่นเด้ นั่นเด้
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้
อีกแล้ว
โอ้ย ผ่านเนี่ยตัวเดียวนึง
โอ้โห
ตัวเดียว
หน่อยๆก็ว่าปุ๋ย
ถือว่าบังไฟคือกันเลยเว้ย
ได้บังไฟอีกบัง10
โอ้
บาทพุ่น
บังไฟ
ว่าอันเพิ่นถือบังละบาทวันนี้เพิ่นถือบัง10
พี่น้อง
บาทพุ่นนะ
ถึงตั้งบังไฟ
ถือบังไฟถือหอดไฟให้ญ่
เอ ยมันอยู่ละแม่หอด
เอาปันไดติ
ไผเป็นไผเพิ่นเว้าพื้นปูตีละมึงหั่นนี่
ปานนี้เนาะ เพิ่นว่าได้หน่อยก็
นับใส่กัน
โอ้เพิ่นนับแข่งกัน
นับตัวใส่กันเพิ่นว่า
แม่เนี่ยนับตัวใส่กันเอาแต่ละ
โอ้ย
นับตัว
วัย
ตัวสัม
ใส่กัน
รุ่นว่าจังอัน
ปัดตอง
กิโลใส่กันพะนะ
ตั้งกิโลใส่กัน
สั่งกิโลซ้ำนี่ก็ขาดแล้วบัดนี้สั่งกิโล
ตั้งโลใส่กัน
ตั้งกิโลติ
นับตัวใส่กันพี่น้อง
เอาก้อนปุ่มมานำนี่เด้อก้อนปุ่มก้อนหินใหญ่ๆ
เอาไม่ยังมาปุ้ยเฮ็ดหยังทั้งนั้น
ขวางกับขวางอยู่
ของจะของ
เอา นับตัวใส่กันโลด
ฮะ
เดี๋ยวตัวใหญ่กว่า
เอ้ยมันนี่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก เอ้ยพี่น้องแล้วก็หมานคือเก่าละถือซื้อบาทคือโอ
ได้หอดกบ้
ได้หอดกบ
พวกน่ะ
โอ้
คือหมัน
ได้
ว่าน่ะ
แต่
หอดกบ
ได้หอดกบ
โอ้ยกบหน่อยปล่อยมันซะ
กบหน่อยเฮาบ่เอา
หาคนละอย่างเดียวมื้อนี้ว่าหา
ได้ปลา
นี่พี่น้อง
ปลา
ได้ปลาพี่น้องนี่ตัวของบาปุย
บ่ปุ๋ย
ไอ้ตะลุนนี่นี่ละปิ้งแซ่บมา
นี่หน่อยก็กินตามหน่อยละไอ้เอ้ยเฮา
ย้อนปุ่มติ เลย เออ ถือว่าปุ๋ย
ถือข้อมูลเลย้
โอ มันจะรุ่นนี้แหละเนาะคือ
วัยรุ่นเฝ้า
ถือฮอดกุ้ง
นี่ละรุ่นมาแสบ
แล้วดัง
ถือฮอดกุ้ง
ตรงนี้ล่ะคำโต
ที่สั่นเดี๋ยว จะตามคำกันแล้วแต่ได้หมด
หมานพี่น้อง เยันแม่วันศิลเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาย้อนปุ่มไป เอาเลย
ขึ้นทั้งโน่นยังโน่นไป
นักพี่น้อง
เอาน้ำฟังนี่ล่ะ นักเลยแหยาวแหนั่นเนาะ จักศอกบ้าปุ๋ยแห
12 กับ 13 ศอก
12 ศอก 12 ศอกบ่
นี่จักศอก
12นี่ล่ะ
1 ศอก 2 ศอก
2 ศอกก็อีกแล้ว
พี่น้องไปรุ่นปลาน้ำลุงรุ่นเด้อ ลุงรุ่นได้ปลาแล้ว ถือปลาหยัง เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
มันสิลม ไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้
แพ็คคู่
นั่นโอ้ สองบ่
สองแล้วคันแพ็คคู่
โอ้
2 3ผลบุ
เยอะ ที่ก้อนหินพร้อม
โอ้ สองกับปลา
ก้อนปุ่ม
ก่อนปุ่ม
ปลาตองเถียวนี่ตัวหน่อยก็แน่เนาะสามตัวนี้แม่งสองโอ้
อ๋อ 3
ใส่
สองโอ้ยตาเนาะ
สอง
นี่ตัวหนึ่ง
สองพี่น้องสอง
สองตัว
สองตัว
โอ้มันนี่ถือว่ามันเนี่ยดังั
ม น
ค่าคุ้มราคาอยู่ ว่าดิเฮียมาใส่กับผู้เลี้ยงเฮียวนเลยเวทพี่น้องเอ้ยเอาไปยังอีก โอ้ยน้อง
คุยก็ว่า โอ้
ว่าท่านได้โทร
ยหนอหือ
ตาของ
เอาสถานการณ์อยู่เลยเนาะอสมนี่ก็ได้
เป็นจังไดเป็นเด้
บุบบุบปับอยู่เลยจี
พี่น้อง พี่น้องเล่นมากสิลม
มาดูคนเอ้ยจี มาโนล่าตกใจ แต่กูคือตัวบ่
มาเบิ่งกัน
เอานี่
ถึกบ่
ทั้งนี้ถือคือกัน ถือ
ตัวใหญ่บ่ อ๋อขึ้นไปลงมาเนี่ย เห็นกันนะ
สอง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
โอ้แกนโขลอเลยตัวนี้
ใส่ตัวหนึ่ง
พี่ตัวหนึ่งพี่ตัวหนึ่ง
โอ้พุ่นตัวหนึ่งอยู่ตั้งแต่
สอง
พี่น้องหาเบิ่งล่างๆโอ้สองตัวหมานอยู่ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
มันก็คุ้มดี
พุ่นตัวหนึ่ง
ถือว่าหมานอยู่พอสิพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย้
พอได้กินอยู่พี่น้องโอ ปลานี่พ่อปิ่งเลยตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ พ่อปิ่ง
ถือว่า พอกินพอเกี่ยวอยู่
มันสุเทียได้แต่รุ่นของบ้าปุ๋ยเนาะวันนี้
รุ่นนั้นกินง่ายตัวเพิ่นนั่น
วัน รุ่นนี้เลยใกล้อยู่รุ่นนี้ถือผู้ละโตก็อิ่มอยู่พี่น้อง
นี่
มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อถือก
ถือกแล้ว
สองโตบ้าปุ๋ยแพงไหนบ้าปุ๋ยอ่ะ
สองตัวสองตัว
ได้น้อยๆคือเก่าติ
มาก็กองหน่อยเท่าเพิ่น
มาพี่เด้อบ้าปุ๋ยเอ้ย แม่หยังบ้าปุ๋ยแม่หยัง
ก็ได้อีก
แม่หยังแม่หยังโอ้ โอ้โหจักโตล่ะ
ตัวเดียว
โอ้ยสมลงไปแช่น้ำอยู่ตัวเนี่ย
ว่ามัน
เฮ้ย
โอ
ตัวเดียว
ความตอง้คือแม่น้องไผ่ว่าตัวนั้นว่าน่ะ
ย พี่น้องกวมต่อป้า
ความตองมันมีปลา
โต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 
รวมต่อ
โตโตโตเอาเหยียบเจ้าไปเหยียบเจ้า พี่น้องกำลังหุ่นของบ้าปุ๋ยโอ้ ได้น้ำมูแล้ว
โอ้ได้ตัวใหญ่
มัน โอ้ยคุ้มค่าลงไปแช่น้ำอยู่
ปลาแล้ว ปลา
ว่าน่ะ
ปา
มันอยู่ต่อ
โอ้ตัวใหญ่
ดปวดว่าตัวน้อยก็มีอีกพุ่นนั่นเอาแน่ตัวน้อย
ไหนอ่ะ
เห็นว่าก็เลยโอ้ยยังสั่นละ
เดี๋ยวสิแล้ว
แต่ว่า
มันกวมต่อ
บัดนี้เศร้าวานจะได้ปุ๋ยมันนั่น มันฆ่าตัวโดนผุด
ว่าสิเศร้าเราใจออกเราเอาอีกสักกันบ่ปุ๋ย
ใจออกแล้วบัดนี้แล้วมันได้
เอาอีกเอาอีก
อีกจักรอบจ้ะ ของบ่ปุ๋ยเด้อพี่น้องนี่ปาด
พี่น้อง
หมานคือกันละเอาไปให้นี่
มาแล้วมาแล้ว
ห่อน
ไปรุ่นของลุงรุ่นพุ่นเราไปผู้เดียวละ
บุ้ยตีถุงให้พ่อ
ดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีใจเนาะเจ้าของตีถุงให้พร้อม
ตีถุงให้พ่อ
เอา
เสียหลายเตือบ่พี่น้อง
ไปตึกบ้านอีกบ้านอีกเอา
เอาเด้ขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
ฝุ่น
พุ่นอ่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ปาด หมาน
เราดีใจแล้วเนี่ย
ดีใจนะ โอ้หลายอยู่พุ่น
ตาบ่บอดนะ
พี่น้อง โอ้หมานละพี่น้อง
หลาย
หมานโอ
ได้ปลาตอง้ 4ตัวที่5ตัว
ไอ้ปุ้ยได้ตัวเดียวจบเลย
สี่ห้าโตป้าปุ๋ยโตหนึ่งโอ้
เด้ บ่ให้โอกาสแก้มือเลย
นี่ตัวหน่อย
ตัวเดียวจบเลย
ตัวหน่อยนี่พี่น้อง
ถือว่าพ่ออยู่พ่อกินอยู่นี่ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ
หมานจ้าหมานขาว
จะได้ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบอนแล้วครับที่ติดตามขอให้ FC สุหมองสุบอนอยู่ดีไม่แห้ง คลิปนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาเด้อว่าปุ๋ยว่าท่านหมูเด้ได้ปลาตองใหญ่บ่ให้โอกาสเลยเด้
สวัสดีจ้า
จับเป็นไรตัวใหญ่พุ่น
ป้าปุ้ย ป้าพี่น้องบัดนี้
ตัวห้องบ้าปุ๋ย
ไปเฮ็ดหยังกินไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องไปกินน้ำกัน
ไปนี่ต่อปลาขาวไม่ใคร
เอาสิกินอยู่ริมหนองนี่แหละเนาะ
แค่ แมน
แม่นไปปิ้งเนาะพี่น้องปิ้ง
กินแซ่บบรรยากาศเย็นๆเท่านี้ล่ะปะ
ตำบักฮุงโอ้เย็นเสียๆลงหนองกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
ไปลงไป ลงขึ้นมาเนี่ยล่ะ
อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับหมูแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวพอหน่อยครับพี่น้องทอดมาให้มันหอมๆแซ่บหอมรสชาติกลมๆเลยพี่น้องสุดยอดเลยครับ เพียงแพ็คละ120 บาทสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อสนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อย123หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ